บักหำมึงเคยคิดบ่ว่าถ้าการ์ตูนยังเฮาถูกพากย์เป็นภาษาอีสาน มันสิม่วนส่ำใดโอ้ยข่อยก็บ่เคยฟังเด้จังสั่นข่อยสิพาเจ้าทั้งหลายไปเบิ่งเจ้าไปเตรียมคลิปให้พร้อมเร็ว ก็ได้ไปแล้ว พวกเจ้าตามข่อยมาพาไปเบิ่งกันโลด ได้เวลาม่วนแล้วดิได้เวลาม่วนแล้วดิ ถึงโตสิเป็นเด็กหน่อยแต่สมองคือผู้ใหญ่ชื่อของเขาคือ ยอดนักสืบโคนันสาวน้อยผู้เป็นตาฮัก ผู้พิทักษ์ความฮักและความยุติธรรมข่อยคือเซเลอร์มูนโตแทนแห่งดวงอีเกิงสิลงทัณฑ์เจ้าเองถ้าเบิ่งเด้ มื้อหนึ่งข่อยสิเป็นราชาโจรสลัดให้ได้ เจ้าคิดคือข่อยบ่บีหนึ่งข่อยก็คิดคือเจ้าละบีสองถ้าถามว่าพวกเฮาเป็นไผพวกเฮาก็พร้อมที่จะแถลงไข เพื่อปกป้องบ่ให้โลกถูกทำลาย เพื่อปกป้องสันติภาพของโลก เผยความชั่วแห่งสัจธรรมและความฮัก ตัวโกงผู้แสนเป็นตาฮักและมีเสน่ห์ มุซาชิข่อยโคจิโร่เฮาสองคนแก๊งร็อกเก็ตแห่งจักรวาลไวฮอลมื้ออื่นเช้าที่สดใสท่าเฮาอยู่ อันโตข่อยกะเนียดดีเหมียว โดเรมอน ขอของวิเศษแน่ โดเรมอน โอ้โอ้โอ้ยข่อยเว้าลาวบ่เป็นหมดเวลาม่วนแล้วเด้หมดเวลาม่วนแล้วเด้จังสั่นข่อยไปละเด้อข่อยก็ไปละเด้อโอ้ยข่อยก็บ่อยู่ดอก แล้วมาพ้อกันใหม่เด้อ ถ้าดูแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ รวมถึง subscribe ช่อง Stop Jeep กันไว้ด้วยนะครับ